สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสนาปริทัศน์กันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันร้อยโทหญิงศศิการวรรณยิ่ง รายการดีๆ ที่จะเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับแวดวงทหารให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ สำหรับช่วงสุดท้ายเป็นช่วงเขี้ยวเล็บกองทัพ วันนี้จะนำเสนอการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งจะมีการฝึกและขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรบ้างนั้น เชิญชมค่ะ
จากสถานการณ์ภัยพิบัติในปัจจุบันที่มีแนวโน้มความรุนแรงและความถี่ของการเกิดมากยิ่งขึ้นในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงมีความจำเป็นต้องประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภายในและภายนอกประเทศการฝึกการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของอาเซียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้รหัส AHEx14 เป็นกลไกหนึ่งของการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศสอดคล้องกับการเตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยเป็นการฝึกแบบพหุภาคีร่วมกับทหารของประเทศอาเซียนมิตรประเทศและภาคประชาสังคมในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติร่วมกันในภูมิภาคโดยมีไทยและมาเลเซียเป็นเจ้าภาพร่วมการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยของอาเซียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพไทยได้มอบให้กรมยุทธการทหารรับผิดชอบดำเนินการการฝึกในครั้งนี้ตั้งแต่การวางแผนเตรียมการฝึกการจัดสร้างสถานีการฝึกการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการฝึกรวมทั้งการจัดเตรียมสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้สามารถรองรับผู้เข้าร่วมการฝึกจากนานาประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นหน่วยงานหลักในการฝึกและสนับสนุนการฝึกวัตถุประสงค์ของการฝึกการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของอาเซียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่ง เพื่อทดสอบใช้ขีดความสามารถทางทหารและพลเรือนในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติภายใต้กรอบความตกลงอาเซียนด้านการขจัดภัยพิบัติและตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินร่วมกับภาคประชาสังคม สอง เพื่อเตรียมความพร้อมในการบูรณาการบุคลากรและทรัพยากรที่มีอยู่ให้สามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการตอบสนองต่อภัยพิบัติในภูมิภาค สาม เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์และความคุ้นเคยกับขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติการประสานงานการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติของอาเซียนมิตรประเทศและองค์กรระหว่างประเทศขั้นการฝึกจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือ หนึ่ง การฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะ เป็นการซักซ้อมความเข้าใจต่อกระบวนการในการประสานงาน การร้องขอ การเสนอความต้องการ การส่งความช่วยเหลือ การดำเนินกรรมวิธี และการอำนวยความสะดวกของประเทศประสบภัย และศูนย์บรรเทาภัยพิบัติของมิตรประเทศ และอาเซียน สอง การฝึกปัญหาที่บังคับการ เป็นการฝึกภายในอำนวยการบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ส่วนหน้าในการวางแผนอำนวยการ และประสานความช่วยเหลือทั้งจากภายในและจากมิตรประเทศ สาม การฝึกประกอบกำลัง เป็นการสร้างความคุ้นเคยในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันของกำลังพลและอุปกรณ์ของมิตรประเทศ สี่ การฝึกภาคสนาม เป็นการฝึกประสานงาน และปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามสถานการณ์ที่กำหนด พื้นที่จัดการการฝึกและสถานีฝึกภาคสนาม สมมุติฐาน การเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีการจัดตั้งสถานีฝึก ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนสองสถานี ได้แก่ สถานีฝึกการค้นหา และช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอาคารถล่ม และดินโคลนถล่ม สถานีฝึกการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล สอง พื้นที่กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนสองสถานีได้แก่ สถานีการช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์สารเคมีรั่วไหล สถานีฝึกการบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสนามระดับสอง สาม พื้นที่อำเภอบางคล้า จำนวนหนึ่งสถานี ได้แก่ สถานีฝึกการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ สำหรับโครงการช่วยเหลือประชาชน เป็นการให้บริการทางการแพทย์ แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ดำเนินการในพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอพนมสารคาม การฝึก AHEx14 เป็นการฝึกแบบพหุภาคี ร่วมกับทหารของประเทศอาเซียน มิตรประเทศ และภาคประชาสังคม ประกอบด้วย หน่วยงานด้านความมั่นคงได้แก่ กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานพลเรือน ได้แก่ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และจังหวัดฉะเชิงเทราหน่วยงานภาคประชาสังคมได้แก่ สภากาชาดไทย สมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย สภาคนพิการแห่งประเทศไทย มูลนิธิพลเอกชาติชายชุนหวัน และมูลนิธิร่วมกตัญญู ประเทศในอาเซียนมิตรประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ ประเทศในอาเซียนได้แก่ มาเลเซีย บรูไนดารุสลาม อินโดนีเซีย ลาว ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ มิตรประเทศเข้าร่วมสังเกตการฝึกได้แก่ จีน สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และแคนาดา องค์กรระหว่างประเทศได้แก่ สำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ ศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของอาเซียน โครงการอาหารโลก กองทัพไทยได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รับผิดชอบการจัดตั้งสถานีฝึกการค้นหา และช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอาคารถล่ม และดินโคลนถล่ม รวมทั้งจัดกำลังพลเข้ารับการฝึกร่วมกับสำนักงานพัฒนาภาค ห้า สำนักงานสนับสนุน และหน่วยพัฒนาการพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รวมจำนวน เจ็ดสิบสอง นาย โดยสถานีฝึกได้แบ่งออกเป็น สอง พื้นที่ ประกอบด้วย หนึ่ง สถานีฝึกการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอาคารถล่ม แยกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนแรกเป็นลักษณะอาคารถล่มบางส่วน มีผู้ประสบภัยติดอยู่ภายในอาคาร เส้นทางการเข้าให้ความช่วยเหลือถูกตัดขาด ชุดกู้ภัยไม่สามารถเคลื่อนย้ายทางบกเข้าให้การช่วยเหลือได้ จึงจำเป็นต้องจัดชุดกู้ภัยเคลื่อนที่เร็ว เคลื่อนย้ายทางอากาศ เข้าทำการค้นหา เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งหน่วยงานที่เข้าร่วมการฝึกประกอบด้วย ชุดช่างเครื่องมือเบาของสำนักงานพัฒนาภาค ห้า ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ชุดค้นหาและช่วยชีวิต มูลนิธิร่วมกตัญญู ชุดค้นหาและช่วยชีวิต สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า สำนักงานสนับสนุน หน่วยพัฒนาการพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ชุดค้นหาและช่วยชีวิต ประเทศฟิลิปปินส์ และประเทศมาเลเซีย ชุดสุนัขทหารกองทัพบกมาเลเซีย ชุดสุนัขค้นหาของมูลนิธิพลเอกชาติชายชุนหวัน และชุดสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบก ส่วนที่สองเป็นลักษณะอาคารถล่มทั้งหมด มีผู้ประสบภัยติดอยู่ใต้ซากอาคาร แต่เส้นทางการเข้าให้ความช่วยเหลือทางภาคพื้นดินสามารถเข้าถึงพื้นที่ผู้ประสบภัยได้ จึงจำเป็นต้องจัดชุดกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วทางบกเข้ากับการค้นหาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งหน่วยงานที่เข้ารับการฝึกประกอบด้วย ชุดค้นหาและช่วยชีวิต ชุดช่างเครื่องมือเบา และชุดสุนัขค้นหา สอง สถานีฝึกการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากดินโคลนถล่ม เป็นลักษณะดินโคลนถล่มเข้าทับบ้านเรือนประชาชน ทำให้เกิดความเสียหาย มีผู้ประสบภัยอยู่ภายในซากอาคาร และมีผู้เสียชีวิต จึงจำเป็นต้องจัดชุดกู้ภัยเคลื่อนที่เร็ว เคลื่อนย้ายทางบก ร่วมทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกประกอบด้วย ชุดค้นหาและช่วยชีวิต และชุดสุนัขค้นหา จากภารกิจที่กองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งรับผิดชอบดำเนินการ ทั้งการจัดสถานีฝึกและการจัดกำลังพลเข้ารับการฝึกในสถานีอาคารถล่มและดินโคลนถล่มในครั้งนี้ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างความเป็นมาตรฐาน มีความเป็นสากล ในการปฏิบัติงานด้านบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ารับการฝึกได้รับความรู้เป็นที่ยอมรับของมิตรประเทศ รวมทั้งทำให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยได้มีความเข้าใจระบบการจัดการฝึกในระดับประชาคมอาเซียนอีกด้วย กองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจะยังคงพัฒนาขีดความสามารถของการปฏิบัติงานด้านการบรรเทาสาธารณภัย การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ ต่อไป อย่างไม่หยุดยั้ง เพราะนี่คืออีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญยิ่งของเราชาวนักรบสีน้ำเงิน
คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รับความรู้และความบันเทิงหลากหลายทีเดียวเลยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการติชมหรือแนะนำรายการ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลของกองทัพบก ก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารกองทัพบก ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เช่นกันค่ะ พบกับรายการเสนาปริทัศน์ได้ใหม่ ทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณทางททบขอบคุณสำหรับการติดตามชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ